ถ้าเราเพิ่มราคาไม่ได้ ทำไมเราไม่ลดต้นทุนล่ะ
ยังไงอะ
เราก็เอาของเก่าผสมกับของใหม่ ผักยังดีอยู่เลย
Lovely Kids Thailand
สิบบาทจ้า ข้าวแกงสิบบาทจ้า เดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ ข้างหลังเอาอะไรดีจ๊ะ ได้จ้าสักครู่นะจ๊ะ ได้จ้า ข้างหลังพะโล้สองถุงนะจ๊ะแป๊บนึงนะจ๊ะ นี่จ้า นี่ยี่สิบจ้า นี่จ้า ขอบคุณจ้า
เฮ้ยฟองแค่สิบบาทเองอะดูสิ
รับอะไรดีคะ
ฟองเอาอันนั้นไหม อืม ได้ได้ งั้นหนูเอาหนึ่งถุงค่ะ เอาพะโล้ด้วย
ได้จ้ะ ได้จ้ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โหยให้เยอะจังเลยอะพี่คะ ขายแบบนี้พี่ไม่ขาดทุนหรอคะ
ไม่หรอกจ้ะ นี่จ้ะ กินให้อร่อยนะ
ขอบคุณค่ะยี่สิบบาทใช่ไหมคะ
จ้า ใช่จ้ะ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะ
ค่ะ
อะไรกันพี่เฟิร์น เห็นหน้าผมทำเหมือนเห็นผี นี่พี่เฟิร์น ผมขอยืมตังค์สักสามพันได้ไหม
นี่แกเพิ่งยืมเงินฉันไปไม่ใช่หรอ ทำไมไม่ไปหางานทำบ้าง
เอ้า ก็ผมเรียนไม่จบนี่พี่ พี่จะให้ผมไปทำงานอะไร
เรียนไม่จบก็ไปเรียนต่อกศนสิ ดันมาหาเมีย เป็นไงล่ะ
โอ้ยพี่อย่าบ่นหน่อยนะ พี่ไม่ใช่แม่ผมนะ ผมจะทำอะไรมันก็เรื่องของผม ผมยอมไปตายเอาดาบหน้าก็ได้
เอางี้ แกมาขายข้าวแกงที่ร้านนี้ละกัน เดี๋ยวพี่จะไปเปิดสาขาที่อื่น
พี่ขายแค่สิบบาท มันจะไปรวยได้ยังไงล่ะ
เราไม่ได้ต้องการรวย เราต้องการพออยู่พอกิน
โอ้ย ถ้าไม่รวยผมไม่ขายหรอก
ตามใจแกละกัน แต่ฉันจะไม่ให้แกยืมเงินสักบาท
ฮะ พี่เฟิร์น
ขายขายไปเถอะเดี๋ยวไม่มีอะไรกิน
ก็ได้
ดีมาก
อีทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
โอ๊ยทำทำไปเถอะน่าได้เงิน
ไม่ขี้เกียจอ่ะ
ก็เหมือนกันแหละ เอาเลยดีจ๊ะ
แม่ค้าคนเก่าไปไหนแล้วเหรอคะ
ไม่อยู่
แล้วเธอเป็นญาติกับแม่ค้าเหรอ
โอ๊ย จะเป็นญาติหรือไม่เป็นญาติ จะเป็นหนักส่วนไหนของเธอเนี่ย
ปากเนาะปาก ถ้าไม่เห็นว่าร้านนี้ถูกฉันไม่ซื้อหรอกนะ
ไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ ฉันไม่ง้ออยู่แล้ว ดูซิว่าจะมีร้านอื่นขายถูกแบบนี้ไหม ขายก็ยิ่งไม่ได้กำไรอยู่แหละ ยังต้องมานั่งปั้นหน้ายิ้มให้พวกไม่มีปัญญาซื้อของแพงอีก
สรุปจะเอาไม่เอาครับ
เอาก็ได้
เอาอะไร
ฮัลโหลแล้วกัน
ก็แค่นั้นแหละ
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
มีอะไรต้า
ก็ฝนมันตกกันสิ กับข้าวฉันก็ทำเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วอะ ถ้าขายไม่หมดต้องบูดเหลือทิ้งแน่ๆเลยอะ
เฮ้ย ทำไมไม่ขึ้นราคาสักทีนะ ร้านอื่นเขาขายกันแพงกว่านี้เยอะ แบบนี้ขายไปยังไงก็ไม่ได้กำไรอยู่ดีอะ
อืมก็พี่เฟิร์นนะสิเขาสั่งไว้
จะไปกลัวพี่เฟิร์นทำไม เขาไม่ใช่แม่เธอนะ
โอ้ยก็ดุเหมือนกันนะสิท่านไม่อยากไปมีเรื่องกับเขาอ่ะ
เอ๊ะ ถ้าเราเพิ่มราคาไม่ได้ ทำไมเราไม่ลดต้นทุนล่ะ
ยังไงอ่ะ
กับข้าวพวกนี้ เราขายไม่หมด มันเสียเราก็ต้องทิ้ง เราก็เอาของเก่าผสมกับของใหม่ แค่นี้ก็ลดต้นทุนได้แล้ว
อืมจริงด้วย
อืม มันต้องอย่างนี้ เสียของหมด
เฮ้ย ลูกค้ากินไปจะไม่ท้องเสียเหรอวะ
ไม่หรอกนะ มันโดนความร้อนก็กินได้ปกติแล้ว อืม ต้องอย่างนี้ อืม ผักยังดีอยู่เลย
เฮ้ยวันผักนี่มันทิ้งไปแล้ว
มันใช้ได้นะ
จะดีเหรอวะ
อืม แบบนี้แหละ ถึงจะคุ้ม แบบเนี้ยขายห้าบาทอ่ะก็คุ้ม จ้ะ เอาอะไรดีจ๊ะ
เอาพะโล้ทานนี่สองจานค่ะ
ได้ได้ไปนั่งรอข้างในจ้ะ มาแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ หูน่ากินจังเลย เอ๊ะ ทำไมกลิ่นมันแปลกๆอ่ะ
น่าดิ เหมือนบูดเลยอ่ะ
มันก็เป็นแบบนี้แหละ เมื่อวานฝนมันตก กินกินไปเหอะไม่บูดหรอก จมูกเพี้ยนกันละมั้งพวกเนี้ย
หืม ไหนบอกไม่บูดไง
อี จะอ้วกอ่ะ
นี่พวกเธอเอาแกงบูดมาขายแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ หืม เทออกมาแล้วฟองฟอดกลิ่นเหม็นหึ่งไปหมดเลย ฉันจะฟ้องสคบให้มาจับพวกเธอให้หมดเลย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มีอะไรกันเหรอคะ
ก็ร้านคุณนะสิ เอาของบูดมาขายให้ลูกค้า
ถึงจะขายแค่สิบบาท แต่ก็ไม่ควรทำแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าคนกินไปแล้วเข้าโรงพยาบาลจะทำยังไงคะ
ทำไมพวกเธอถึงทำแบบนี้
เออ ผมขอโทษครับพี่เฟิร์น
เฟิร์นขอโทษแทนลูกน้องเฟิร์นด้วยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็ค่าพยาบาลทั้งหมดให้นะคะ
ก็ได้ คราวหลัง ถ้าพวกคุณทำแบบนี้อีก คุณโดนฟ้องแน่
ขอโทษอีกครั้งนะคะ เฟิร์นจะไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก กีตาร์ฉันขอสั่งให้แกเลิกคบกับวัน
เอ่อพี่เฟิร์นทำไมผมต้องเลิกด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ มันไม่เกี่ยวกันนะคะ ทำไมต้องมาพานด้วยคะ
ถ้าแกไม่เลิก แกเจอดีแน่
ต้าไม่ได้นะ
เออ ก็ได้ครับ วันเราขอโทษนะ
ไอ้ลูกแก
กีตาร์ขอโทษลูกค้าเดี๋ยวนี้
ครับ ผมขอโทษนะครับ พี่ขอโทษนะ คราวหลังผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand